สวัสดีค่ะพี่น้องคะวันนี้ยายจ๋าจะมาแกงเผ็ดหน่อไม้นะคะ เนื้อไก่งวงเนาะก็จะมีน้ำตาลรสดีพริกสด ใบมะกรูด กะทินะคะ อ่าพริกแกงเผ็ดอยู่ด้านหลังพี่น้องจ๋ามาเริ่มกันเลยจ้านี่คือเครื่องแกงของเราเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงแล้วเนาะกระเทียมเพิ่มเติมความหอมนะคะพริกแกงเมนูนี้ฝรั่งขอมานะคะพี่น้องคะอืมพริกแกงเผ็ดเราก็หมดแล้วนะ เหลือแค่นี้นะคะแต่ก็ไม่ต้องกลัวความเผ็ดเติมพริกแปดเม็ดวันนี้พิเศษ ผัดไปเลยอืมหอมแล้ว ลงไปเลยนะคะ เนื้อไก่งวงชิ้นโตๆ ผัดเผ็ด วันนี้เมนูฝรั่งนะคะพี่น้องคะ ผัดไก่ให้สุกใส่ด้วยเริ่ม ใบมะกรูดลงไปเลย ลงกะทิลงไปก่อนเลยนะคะจะไม่ใส่น้ำเยอะ อืม คลุกคลิกคลุกคลิก นี่เลยอืมฉุนมากเสร็จแล้วเราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยนะคะน้ำตาลเนาะ น้ำตาลหนึ่งช้อน รสดีนะคะนี่คือรสดีแล้วก็เติมด้วยซีอิ๊วขาวเนาะ รสชาติ ตามใจปากนะคะเนาะไม่มีปริมาณ ใส่หลายแซ่บหลายอาหารฝรั่ง อาหารทำให้ฝรั่งกินนะคะ ฝรั่งบ้านนี้ อืม วันนี้สีไม่ค่อยแดงแต่ว่าเผ็ดนะคะเพราะว่าใส่พริก ขี้หนูเข้าไปด้วยเนาะ เผ็ดของฝรั่งล่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะ ว่ายังไงเนาะ อืม อ่อนเค็มนิดนึง น้ำตาลได้อีกหน่อยนะคะ เติมน้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ เนาะ ทีนี้ปิดท้าย นะ เมืองนอกต้องกินของแข็งๆตู้แข็งนะคะนี่คือโหระพาหน้าร้อนจากหลังสวนของยายจ๋าเนาะ เอาออกมาจากตู้แข็งใหม่ๆเลยแล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่ลงไปเลยนะคะ อืมแกงเผ็ดหน่อไม้วันนี้ลืมไปว่าเรามีโหระพาพี่น้องจ๋า หอมแล้ว นี่เวลาเขาออกจากตู้แข็งแล้วมาใส่เลยอ่ะเขาจะสดนะเขียวเหมือนเก็บมาจากต้นเลยนะคะแต่สมมุติว่าเราเอามาละลายก่อนเขาจะช้ำดำนะคะ อืม เหมือนได้ใส่โหระพาสดเลย